สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องรัฐสิทธิ์ ชาแนล มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องแบบว่า เป็นหยัง ยูทูป คือบ่มีคนติดตาม โอ้ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็อยากให้ทุกคนอะเข้ามาติดตามแหน่ เออ แชร์แชร์กันออกไป เออ ก็ติดตามบ้างหน่อยนะทุกคน ติดตามหลายๆ คันคนติดตามหลายข้อยสิลงคลิปดู๋ดู๋ อืม ลองติดตาม คันติดตามหลายนี่สิลงคลิปดู๋ดู๋เลย แม่น เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง มีแต่กินกับนอน กินกับนอน กินแล้วนอน กินแล้วนอน ทั้งวัน อืม เบิ่งแหน่ แต่กี้ข้อยผู้น้อยน้อยหนึ่งเดะ เดี๋ยวนี้ข้อยผู้บักใหญ่ อ้วนคัก เพราะว่าแบบว่า เออ ถ้ากินแล้วแม่นบ่ แล้วก็มานอน กินแล้วก็มานอน กินแล้วก็มานอน บ่ได้เฮ็ดหยัง มันก็เลยสิอ้วน บัดนี้กำลังอีกสองเดือนก็เปิดเทอม เปิดเทอมหนึ่งกรกฎา บ่รู้ว่าสิได้ ได้เปิดบ่แค่นั้นล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าสั่งเคอร์ฟิวอีกเดือนหนึ่ง เหล้าเบียร์ก็ไม่ให้ขาย อืม บ้านก็ออกไม่ได้ ไปไหนก็ไปไม่ได้ เออ บ่รู้ว่าสิไปไส ก็อยู่แต่เรือน สิไปหากิน มันก็บ่มีหม้องหากินแม่นบ่หั้น จักสิไปกินไสก็ได้นอนอยู่เรือนซื่อซื่อบ่ได้ไปหยัง เงินก็บ่ได้ใช้ โอ้ย หน่ายเจ้าของเดะเนาะ อยากเปิดเรียนแปตายแล้ว หั้งบ่เปิดให้ข้อย คันแม่นบ่มีโรคอันนี้ สิบหกพฤษภาก็เปิดแล้ว เออ สิบหกพฤษภาก็จะเปิดเทอมแล้ว พอดีว่ามันมีโรค อ่า โควิดสิบเก้าเนาะ โควิดสิบเก้าเข้ามาเพิ่ม มันก็เลยแบบว่า กลาย กลายเป็นสองอีก เปิดอีก อยู่ อยู่บ้านอีกสองเดือน เออ บอกง่ายง่ายอยู่บ้านอีกสองเดือน เปิดหนึ่งกรกฎาคม เบื่อที่จะมาอยู่บ้านแบบนี้ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ต้องมาอัดคลิปอยู่จั่งซี้หรอ ติดตามให้หน่อย กดติดตามแล้วกดแชร์ให้หน่อยทุกคน เป็นกำลังใจให้หน่อย กดติดตามเด้อ อยู่ในช่อง ยูทูป เออ คัน คันผู้ใดอยากติดตามใน เฟซบุ๊ก เด้อ เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะเอาไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันเด้อ เดี๋ยวจะเอาไว้ท้ายคลิป บัดนี้เบิ่งแหน่ อยากตัดผม อยากตัดผมมากตอนนี้ ร้านตัดผมบ่มีร้านใดเปิด ร้านตัดผมบ่มีร้านใดเปิด ข้อยละสูนมื้อนั้น มื้อนั้นเข้าไปในอำเภอ อำเภอเนาะ ขี่รถอ้อมอยู่สามสี่รอบ บ่มีร้านใดเปิด ไปเปลืองน้ำมันซื่อจนได้กลับคืนมา ว่า ว่าแม่นเขาเจ้าสิเปิด อั่น เนาะ ร้านที่เคยตัดก็บ่เปิด แต่ว่ามันมีร้านหนึ่งเปิดอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าหั้นบ่มีคนนะ บ่มีคนนั่งอยู่หั้น พอดีก็เลยแบบว่าขี่รถอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป จนได้กลับบ้านซื่อซื่อ กลับมาฮอดแล้วบ่ได้ตัด ศูนย์บัดนี้ จักแม่นศูนย์อิหยัง ข้อยล่ะบ่มีแนวสิเว้า บ่มีแนวสิเว้าอีก เทิงอยากตัดผม เทิงอยากย้อมผมคืน เห็นไหม ย้อมผมซื่อซื่อบ่ได้สงกรานต์ งึดนะ แต่ไคข้อยบ่สรรหาย้อมซะ เสียดาย อืม เสียดายคัก อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เล่นกับเด็กน้อย อืม บางทีก็แกล้งเด็กน้อยเล่นไปทั่ว แกล้งผู้เฒ่าแหน่ แกล้งเด็กน้อยแหน่ เออ ส่วนมากก็แกล้งแต่ผู้เฒ่าล่ะ อือ หาจาด หาจาดผู้เฒ่า หาจาดผู้เฒ่าไปทั่ว อืม จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยเด้อ เข้าใจบ่ พวกเจ้าต้องไปติดตามข้อยเดี๋ยวนี้ คันบ่ติดตามข้อยเครียด บ่ลงคลิปให้เบิ่งพร้อม อยากตัดผมแรง วีน อยากตัดผมแรง วอนผู้เปิดร้านตัดผม เปิดแหน่ ข้อยสิไปตัดผม ข้อยอยากตัดผมแรง บ่ข้อยก็สิไว้ยาว อืม อีกเรื่องหนึ่งเด้อ เป็นหยัง อั่น เราเฮ็ด ยูทูป แล้วคือบ่มีคนติดตามแหน่ ติดตามข้อยแหน่ ข้อยบ่ได้สมัยแกะเดะ ติดตามข้อยแหน่ ติดตามหน่อย ทุกคนติดตามหน่อย มันบ่มีหยังสิเห็นแล้ว ก็เลยมาอัดคลิปเล่นเล่นลง ยูทูป แล้วสิแค่เอา Facebook เออ อีก อีก อีกทางหนึ่งก็คือ ยูทูป นี่ล่ะ เพราะว่าเล่นเฟซ ไลน์ ยูทูป เบิ่ง ยูทูป แค่นั้น เวลาว่าง นอนดู ยูทูป ทั้งวันก็ได้ เพราะว่าไม่มีอะไรทำ ทำแล้วก็ บ่ได้ไปไสนอนอยู่ซื่อซื่อ เขาก็เอิ้นไปกินตำบักหุ่งแหน่ อืม เอิ้นไปอันนั้นแหน่ เอิ้นไปอันนี้แหน่ จักสิไปไสแต่ละมื้อละวัน ข้อยละแดดก็ร้อนร้อน แรงบ่อยากออกบ้าน คันออกบ้านก็ โอ้ย ร้อน ร้อน ว่าสิชวนหมู่ไปเล่นทางพู้นล่ะ แต่ว่าก็ย้านเขาเจ้าปิดนะ ปิดห้ามเข้าก็สิว่าอีกเดะ อืม ร้อน เดี๋ยวนี้อยู่ อยู่ข้างบ้าน บ่ได้ไปไสดอก ร้อน ก็จักแม่นแหล่แม่นดำคัก เกิดมาแหล่มาดำจั่งซี้ล่ะ เป็นหยังล่ะ พากันกินข้าวไปน้อ อืม คลิปที่แล้วก็ลงแบบว่ากวนบักม่วงไปให้ไปเบิ่งซื่อซื่อ อันคลิปนั้นมันเป็นคลิปแบบว่ายาวเลย คลิปยาวแบบว่าตัดต่อเอาอะ ตัดต่อในแอป InShot เอา เพราะว่าบ่ใช้อั่นอิหยังเกาะที่มันเป็นตัวนั้น บ่ได้ใช้คือเพิ่น เพราะว่าความจำโทรศัพท์ข้อยมันเต็ม ก็สิว่าเนาะ เว้าเรื่องความจำเต็มนี่บ่ได้ เต็มอีหลี Samsung นี่ความจำเต็มไว โอ้ บ่อยากสิเว้า หาผู้ใจดี ซื้อ memory ให้หน่อย เออ ก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันเรื่องที่เว้านี่ ฝากติดตามท่องช่องทาง ยูทูป เดี๋ยวจะขึ้นให้หลังคลิปคือว่าล่ะ เพราะว่ามันบ่มีผู้ติดตามข้อย ติดตามข้อยแหน่ อืม